เดี๋ยวไปที่ทุกคนวันนี้ผมจะไปดูคลิป skibidi toilet zombie กัน ไม่รู้ว่าคลิปนี้เป็นยังไงนะ เพราะว่าผมดูครั้งแรกด้วย โอเค TV Man กับ Skibidi เหรอ ผมเคยดูตอนหนึ่งนะ ที่แบบว่าอะไรอะ Skibidi โดนซอมบี้ระบาดอะแล้วก็เราคามาร่ากับ Speaker อะอุ้ย ว้าว ตัดจะครึ่ง หมดแล้ว G-Man โอ้โห G-Man นี่โคตรเท่จัด ดูดิ โอ้โห นี่โคตรเท่ <laughs> G-Man นี่ หน้า Skibidi อย่างซิปมาเมื่อกี้ นี่บอกให้ไป บอกให้ไป มีซูเปอร์ด้วยเหรอในไม้นั้น เฮ้ย มันมีรูปอะไรนะ รูปที่สองอะ โน้ต ATN โอ้ผมรู้จักเขาอยู่เคยดูคลิปอยู่ อะไรอะตัวกับดักแล้ว จีเมนช่วยไว้ ทีวีเมนเดินอย่างชิวๆ Skibidi นำหน้า เอาไงต่อครับ เฮ้ย TV Man กับคาเมล่าโดนขังไว้อยู่ แล้วก็มียูทูบเบอร์ต่างชาติสองคนด้วย นี่โดนปลดปล่อยแล้วฮะ ไงต่อ หน้าขยะแขยง เอ้า อ๋อ เอาเอาเอาคาเมล่าพยายามจะหยุด เฮ้ย ทีแมน เอาไงต่อพี่ อุ้ย เอาเลยเหรอ นี่เขาอุตส่าห์มาช่วยนะว่าเมื่อกี้ อะไรนะไททันทีวีแมนพูดเมื่อกี้บอกว่าหน้าไข่ขยง หรือว่าคุณเย่มาบอกว่าไม่รู้ แมนช่วย โอ้ไม่นะ หยุด เดี๋ยวผมมาจะอธิบายที่หลังให้นะ มันเกิดอะไรขึ้น ทีวีแมนผมพยายามจะระบายทุกอย่างนะ เอาเงียบป่าไว้เหรอ โอ้ยเตะไปเลย คุณจะเข้าใจภายในหลัง ว้าว โอเค นอกจากที่ผมได้ดูแล้วเนี่ย เหมือนว่าคาเมล่าทีวีแมน Skibidi ทั้งสองตัวใช่ปะมาช่วยไททันคาเมล่ากับท่านทีวีแมนที่โดนขังไว้อยู่ แล้วก็เหมือนทั้งสองคนมาฆ่าจีแมนก่อนเลยเขาคิดว่าเป็นศัตรูกันอยู่ แต่ว่าทีวีแมนบอกให้คาเมล่าไททันคาเมล่ากำลังต่อยหน้าจีแมนนะบอกว่าหยุด เออนั่นแหละ แล้วก็บอกเขาบอกว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ทีวีแมนตัวเตี้ยบอกว่าโดนเราโดนพันธมิตรของเราโดนกลายเป็นซอมบี้อ่ะจะได้ง่ายโดนซอมบี้ระบาด แล้วก็ด้านทีวีแมนมันก็เตะทีวีแมนฝั่งตัวเองก็มีเรื่องใหม่เหมือนว่าพวกเขาทีวีแมนไททันคาเมล่าทีวีแมนแล้วก็รู้ ผมก็แค่อยากรู้เท่านั้นแหละทุกคน โอเค bye bye เจ้า